กลับมาดูการเผชิญหน้ากันระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะล่าสุดค่ะอิหร่านกลายเป็นอีกหนึ่งประเทศค่ะที่มีชื่อถูกพูดถึงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิวเคลียร์รวมไปถึงการที่อิหร่านอยากจะเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มบริกด้วยนะคะสาเหตุจะเป็นอย่างไรแล้วก็มีข่าวค่ะว่าผู้นำของทางตุรกีผู้นำของรัสเซียจะเดินทางไปที่อิหร่านเกิดอะไรขึ้นที่นั่นนะคะเราไปติดตามจากคุณชวัลพร้อมกันค่ะ
ครับคุณโมไนคุณชลธิชาครับเมื่อวานนี้นะครับทางด้านของอดีตนายกอังกฤษเนี่ยอย่างโทนี่แบลร์พูดเอาไว้อย่างน่าสนใจนะครับและบอกว่าหลังจากการเผชิญหน้ากันระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการท้าทายอำนาจผู้นำระเบียบโลกใหม่ของสหรัฐกับพันธมิตรโดยคนที่จะมาท้าทายก็คือจีนนะครับแต่จีนเนี่ยจะไม่ได้มาคนเดียวครับเขาจะพาเพื่อนมาด้วยซึ่งเพื่อนก็คือรัสเซียกับอิหร่านนะครับ โดยในตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราติดตามข้อมูลข่าวสารก็จะเห็นนะครับว่าถนนหลายสายนั้นต่างมุ่งตรงไปที่อิหร่านแล้วครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการที่ผู้นำของรัสเซียอย่างปูตินตัดสินใจนะครับว่าจะเดินทางไปเยือนอิหร่านแล้วก็จะมีการพูดคุยอะไรบางอย่างกันนะครับอาจจะเป็นความพยายามที่จะตอบโต้ตะวันตกแหละครับที่โดดเดี่ยวรัสเซียหรือว่าอาจจะเป็นความพยายามที่จะตอบโต้ตะวันตกในกรณีที่ไปกดดันอิหร่านในเรื่องของนิวเคลียร์นะครับแต่ว่าการเดินทางไปครั้งนี้ของปูตินเนี่ยปูตินท่านก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะครับแต่ว่าจะพาเพื่อนไปด้วยก็คือผู้นำของตุรกีแล้วก็อาจจะมีการพูดคุยตกลงอะไรกันบางอย่างนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมาติดตามสำหรับเรื่องของประวัติของอิหร่านกันบ้างนะครับซึ่งก็มีชื่อนะครับว่าสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านนะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในชาติที่มีอารยธรรมเก่าแก่ที่สุดในโลกมีวัฒนธรรมและความหลากหลายทางชาติพันธุ์นะครับผู้นำสูงสุดก็คือนายอาลีคอเมเนอีซึ่งท่านคนนี้นะครับดำรงตำแหน่งมาแล้วอย่างยาวนานย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 1989 หรือว่ากว่า 30 ปีนะครับท่านเป็นนักสู้เพื่อชาตินะครับโดยพบนะครับว่าแขนขวาของท่านเนี่ยเป็นอัมพาตจากการถูกลอบสังหารแม้ว่าจะมีอำนาจมากเพราะว่าเป็นประมุขของรัฐนะครับและเป็นผู้บัญชาการสูงสุดควบคุมกองทัพหรือว่าอาจจะสามารถปลดประธานาธิบดีได้แต่ก็มีการเปิดเผยนะครับว่าท่านเป็นคนที่ไม่ชอบความหรูหราและก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับ จากข้อมูลก็พบนะครับว่าอิหร่านกับสหรัฐเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะราบเรียบกันเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่ามีประเด็นพิพาทในเรื่องของนิวเคลียร์ซึ่งล่าสุดนะครับผู้นำของสหรัฐอย่างโจไบเดนหลังจากที่ประชุมกลุ่มตะวันออกกลางได้มีการพูดห้ามอิหร่านครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งไบเดนก็เปิดเผยนะครับว่าต้องการจะยุติความทะเยอทะยานของอิหร่านในการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งผู้เชี่ยวชาญบางคนก็มองนะครับว่าการที่สหรัฐแสดงท่าทีที่ชัดเจนแบบนี้อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าสหรัฐนั้นต้องการที่จะเข้าหาซาอุดิอาระเบียที่ก็เป็นเหมือนกับไม้เบื่อไม้เมากับอิหร่านนะครับรวมไปถึงว่าอาจจะต้องการตอบโต้อิหร่านที่อาจจะขายโดรนนะครับหรือว่าอากาศยานไร้คนขับที่สามารถเป็นอาวุธให้กับรัสเซียโดยที่สหรัฐก็จะกังวลนะครับสำหรับรุ่นชาฮิด191นะครับแล้วก็ชาฮิด129ที่สามารถจะบรรทุกขีปนาวุธและก็สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำอีกด้วยนะครับ อิหร่านมีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัสเซียนะครับโดยทางด้านของดิมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบเครมลินก็เปิดเผยนะครับว่าทั้งรัสเซียกับอิหร่านเนี่ยมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่ดีครับและมีมูลค่าเกิน 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ยังพูดแบบตรงไปตรงมานะครับว่าทั้งสองชาติเป็นคู่หูที่สามารถจะไว้วางใจกันได้ล่าสุดก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าอิหร่านนั้นได้ออกมาแสดงเจตจำนงว่าต้องการจะเข้า BRICS นะครับ ซึ่งเรื่องนี้รัสเซียเองก็ออกมาสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับซึ่ง BRICS เนี่ยถือว่าเป็นขั้วอำนาจใหม่ที่อาจจะมาท้าทายมหาอำนาจตะวันตกนะครับโดย BRICS ก็จะประกอบไปด้วยบราซิลรัสเซียอินเดียแอฟริกาใต้และจีนมีจุดประสงค์ก็คือความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจนะครับและจากข้อมูลก็พบนะครับว่าประเทศสมาชิกเหล่านี้ล้วนเป็นประเทศขนาดใหญ่ที่มีประชากรรวมกันแล้วเนี่ยมากนะครับคิดเป็นสัดส่วนประมาณ45%ของโลกมีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่นะครับรวมแล้วประมาณ1ใน4ของโลกและเป็นที่น่าสนใจนะครับว่าถ้าเกิดอิหร่านนั้นเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ BRICS ได้จริงขั้วอำนาจนั้นจะถูกเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนอย่างไรนะครับและล่าสุดนะครับรัสเซียกับอิหร่านนั้นได้พยายามที่จะละทิ้งแนวทางปฏิบัติของการใช้ดอลลาร์ประเมินมูลค่าการค้าแบบทวิภาคีนะครับ นอกจากนั้นนะครับอิหร่านยังถือว่าเป็นชาติที่มีศักยภาพทางด้านกองทัพนะครับคือต้องบอกแบบนี้นะครับว่ากองทัพของเขาเนี่ยมีพิษสงและก็มีความอันตรายเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนนี้นะครับที่อิหร่านนั้นออกมาเปิดเผยกับทางสำนักข่าวอัลจาซีรานะครับว่าพวกเขามีความพร้อมที่จะพัฒนาระเบิดนิวเคลียร์แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับว่าจะทำจริงหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้เองผู้เชี่ยวชาญบางคนก็มองนะครับว่าอิหร่านนั้นอาจไม่จำเป็นว่าจะต้องทำจริงนะครับเพราะว่าขีปนาวุธของเขานั้นก็มีจำนวนมากพอที่จะรับมือกับคู่อริได้แล้วนะครับ หมายความนะครับว่าตอนนี้เราเองนั้นต้องเฝ้าติดตามดูกันอย่างใกล้ชิดนะครับว่าสรุปแล้วถ้าเกิดว่าอิหร่านเนี่ยเขาตัดสินใจว่าจะเลือกข้างจริงๆจะส่งผลอย่างไรต่อขั้วอำนาจจะส่งผลอย่างไรต่อโลกของเราหรือว่าจะส่งผลอย่างไรต่อการเผชิญหน้ากันระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับคุณโมไนคุณชนิชาครับ
ขอบคุณค่ะคุณชวัล
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN News ข่าวเย็นนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 คุณจะไม่พลาดทุกรายการสด รวมไปถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ